คิมคองยุง
มาเลยมาเลยมา
ได้เข็นรถขึ้นมาร้านแห่งหนึ่ง
ฮึบ อ่ารื้อดูเลย ทีนสตาร์ทให้ดูหน่อยดิทีน
รถซิ่งเลย
กุญแจน่ะ
อันนี้เอามาเมื่อวานเนาะ
ครับมาเมื่อวานได้ยิน
อ่า ช่วงนี้เจอแต่ Wave ร้อยสิบ ไอ เลยนะครับ สีน้ำเงินด้วย
มั่วหรือเปล่า
เอ้ยโทษที
มั่วหรือเปล่า
เกือบออก
อ่ะ ทิน เฮ้ย อ่า เอา อีก อีกพอ รื้อดูเลย
ไปหมดแล้ว
ลูกน่าจะมาอยู่ตรงขาวาวแล้ว เงียบเลยใช่ไหม
อ่ะตาลถอดมาทีนทีนถอดท่อมา
ลูกน่าจะไปชิดมาแล้ว
มาผ่าละ
เขาใช่อะไร
ถอดนี่ ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อน ยิงนี่พลมาด้วย
พัดลมติดแล้วใช่ไหม
กินแล้วครับ
ทำยังไงถึงติด
ระบบเคาะครับ ระบบดีด โอยลุงครับ
เป็นยังไงมั่ง
โอยลุงเลยครับ
เอาช่างทีนเอาเก้าอี้ไปนั่งไป เรามาเกะกะเขาด้วยนี่
เจนนี่ขาดแล้วนะ
เออขาดก็ไม่เป็นไรหมดละ
ที่ที่เบอร์เบอร์สิบสองไอ้สิบสองบอกเบอร์สิบสองได้มาไหม เอามาให้หน่อย แชะไขควงด้วย
โอ้โห
ไฟลุงครับ ความเต็มเลย
บกลมยิงเลยตาน
ครับเลย
ใช้บกลมยิงเลย อ่าเดี๋ยวน้องๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเจ้า Wave ร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับ ให้ช่างตาลกับช่างทีนรื้อเครื่องออกมา ดูด้วย ที่ไหนเอาเทียนมาดูหน่อย ไหนไม่ชัด ไหน
ก็ลองปิดแฟลชดู
ชัดแล้ว
เอานี้ออกหมดอ่ะได้ง่าย
เออ
อ่ะเรือมา อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ พี่ตุ้มของเราก็กำลังจดจดจ้องจ้องมองมองนะครับ ไหนเอาแหวนมาให้ดูนี่เรียงยังไง
นี่มันซ้ายๆเลยพี่
ฮะ อืม
เอาตัวเนี้ยเรื่องมันนี่
เออแหวนลานนะ
อ่า
มาอะไร
ลานตัวเนี้ย
เออแหวนลานอยู่ตรงไหนแหวนลานเลื่อนไปอยู่ตรงกลางไป เออแหวนลานให้มันอยู่ตรงกลาง เตี้ยแหวนแหวน แหวนนี้นะ อยู่ตรงกลางเฮ้ย
ดูตอนนี้ดูอยู่แล้ว
อะไรจะเอาไปหมดเลย มันมีจุดหนึ่งไปไปเอามัน
สวย
ไม่สวยมันไม่เกี่ยวดิ โอ้อะไร
บ้านเอาไอ้ไอ้พวกแบนไม้ด้วย
อันนี้รถปีสิบสองเด็ดีน อันนี้เป็นรถปีสิบสองเด็
อะไร ก็ตัวอื่นก็มีก็เอาอ่ะ เออแบบแค่นั้นเองมันไม่สวยก็ตัดหัวมันดิ
ไม่เอาละเอาบล็อกดีกว่า
นั่นแหละบล็อกก็มีใช้ไปเถอะ
ไม่เอาละงอน งอนบอกเลยงอน
บอกน้องบอลเลยกัน
บอกเลยเสียงนี้งอน
ตาลได้ไหม ใช้ตัวทีเบอร์แปด
จะดีไปอยู่จะได้อยู่ไม่อยู่จะอยู่ โอ้ หวานจัง เออมา
ถอดท่อมาเลย ว้าลีลาการถอดท่อ ถอดแบบนี้แหละรถเอื้อได้น็อตขาดเลย
ที่ไร เซนเซอร์ถูกถอดแบบ มันกระติก
โอ้ทำไมอันนี้อันนี้
ยังใหญ่
ไม่ไม่เสียงมัน
อ๋อนี่มันชนเนี่ยไม่ใช่
เออ
นี่ไงชน เรื่องนี้เพิ่งสตาร์ทเลย
ชน
นี่ชนฝา อ่ะสตาร์ทดู
เอามันลูกเดิมไหมนี่ตาล
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ลองเอาลูกสูบขึ้นมา ว้ายไปหมดแล้ว เอารื้อเสื้อออกมาดู ตาลเรารื้อเสื้อออกมา
การขาด พักเครื่องชุดใหญ่
จะคีบไม่อยู่นู่นไหม
ไม่ชิมเลย
อืมปากแหลม
ปลดล็อกก่อนวะตาลปลดล็อกวะเออ
มันล็อกเลย จะดึงออก
มันต้องปลดล็อกและดึงด้วย
น็อตตัวนี้ มันยังไม่ได้ถอดลูกติ้ง พี่กง
ฮะ
ตามถอดลูกติ้งด้วย
เออ น็อตนี่มาจากไหน
มันจากคันนั้น
อืม
เอาเบอร์ซื้อมาก่อน
อืม จับเรือนให้หน่อย
อืมไปหมดแล้ว ไป
เออ โหไหนดูหน่อยดิ ตานขยับลูกสูบมาดู เออ
ดู
โอ้โห
แบบ
เศษยังอยู่ไหม
ขี่ขี่ยังไงให้แตกขนาดนี้
อัด
เนาะ
เศษอยู่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
เศษน่าจะด้านในนั่นแหละ
อันไหนเราต้องรู้อย่างนี้
อ่ะถอดมา โอ้โหลูกแตกเลย
ให้เราเรียกสุด
พี่ก็มองหูเหลี่ยมได้อยู่ไหม
อะไร
มองหูเหลี่ยมต้องอยู่นู่น
วัยรุ่นซิ่ง
ลุงลองจับดูลูกนะ แตกเลยแตกเลยนะครับ
มันไม่เคยจะแจงนานแล้วแหละ
อืม
นั่นรอยน้ำมันเครื่อง ล้างล้างสตาร์ทดูว่ามันติดไหม
ไม่เอาแหลมนะช่างใหญ่
ฝั่งนี้ได้ยินไหมฝั่งนี้ไหมใช่ฝั่งนู้น
การเอาเขานั่นแหละ
ฝั่งตาลเอาออกหรือยัง
ยังครับ
ฝั่งไอ้นั่นนะ กิ๊บฝั่งตาลอ่ะช่างตาลอ่ะเอาออกหรือยัง
มันหนีบมันหนีบ
ยังครับทีนี้เอา ตีเล็มๆให้หน่อย
ทินทิน
ยังไม่ออกเลยทีม
ไม่ต้อง
จะตีมันหนีบคลิปไว้
เออมันหนีบกิ๊บทางนี้ดิ เอาเอาคิมล็อกดึงหนีบกิ๊บมา ทิน
ลองลองลองถอดฝั่งนู้นดูได้
เออถ้าถอดฝั่งนู้นน่ะตีไปฝั่งนู้นทางนี้เละหมดเลย
ทำไม เนี่ยแหละเราสำนักเคง ด้านด้านอะไรทำนะ
น่าจะเงี้ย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 ปรั่ว แบบนี้หรือเปล่า
ปอก
ให้ตูมลอง ลองที่ลองตานตานตานจับนั้น นิดหนึ่งมาขมลมา โอ้การไม่โยกหรอก
จะเห็นเลย
การแน่นเป๊ะเลย ตานจับไว้ที่ลองดูปั๊มนี้มันออกมาไหม
ออกออกน้ำมันออก
อ่ะลองเอาตานมาให้หน่อยตานให้ดูหน่อย
ที่ตันมา
น้ำมันออกอยู่ผมเห็นเนี่ย
อีกอีกหน่อยทีน
แรงแรงแรง
อีก ออกแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับ แล้วน้ำมันแห้งแล้วมันตัด
ให้เขาขี่แบบไหนจนเละขนาดเนี้ย
ใช้โซ่มันยาหนูยินเสียงแต่นานแล้วโซ่อะ
โซ่ราวลิ้นเนาะ
แล้วมันแล้วมันเดินผิดจังหวะมันข้ามเลย
อืม
ยิงข้ามยิงข้ามยิงชนเนี่ย เบิ้ลพอแล้วเบิ้ลปุ๊บอ๋อหลุดพุ่งเลย
ข้ามมา ข้ามไปฟันสองฟัน
ดูวาววาวโคตรไหมแค่นั้นแหละ
ตาลาวาวมาดูแล้ว ฝาวาวอันนี้วาว
พอดูวาววาวโคตรไหมแค่นั้นแหละ
อ่ะ แกะวาวมาดูไป
ดูวาวดูโหลด
อ่ะแกะดูแป๊บหนึ่ง
ที่เบอร์แปด
ไม่ได้อยู่นี่
ต้องอยู่ดิ เราอยู่ตรงนี้แหละ
มีเราใช้เองหมดไม่ก็มาถามหาแบบ
โอ้โห
สายเบิร์นสายเบิร์น สายเบิร์นเป็นเหตุสังเกตได้
ช่วยจำหน่อย
ออกไหม
อะไร
จับช่วยจำหน่อย
มานั่งจับนี่แหละคีบอ่ะไปเอาเก้าอี้ดีๆมานั่งวะ อืม
ข้าวมา
อันนี้สิบสอง เออเออนะ เออนะ เออนะ
ระวังหายเด้อ
ตกเย็นซักเลยเนี่ย ซักทุกเย็น เย็นก่อน แต่ให้เจอสักสามสี่ขวด
เราได้ไฮเตอร์สามสิบคนเลย คนเดียวก็เราไอ้ ปลาสองคนก็อยู่แล้ว เปี้ย เราแค่ไอ้นายมา
น่าจะไม่เบี้ยว อ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งอ่ะ อ่ะไว้นู่นก่อน ไอ ดี ไอเสียไอเสีย ไอ ดี อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของแกมาก่อนให้น้องเข้ามาก่อน เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็
ใส่เหมือนเดิม
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะตานไปเอาลังมาใส่เลยไป คันนี้ก็เป็นเคสเมื่อวานนะครับที่น้องๆจากบ้านละหอกนี่ตูม
บ้านตะพัง
โอ้บ้านตะปางนะครับเอามา
ไซเจ็ด
ใส่กันมายันกันมานะฮะบอกว่ารถน็อก ขี่มาแล้วน็อกนะครับ สตาร์ทก็ได้ยินเสียงอย่างที่ผมนำเสนอเมื่อกี้นะครับ กรอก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  เสียงน่ากลัวนะฮะ พอตะแกะออกมาก็อย่างที่เห็นนะฮะ วาล์วชนกับลูกนะครับ น่าจะโซ่ราวลิ้นนะครับ หย่อนนิดหนึ่งแล้วก็ทำให้ฟันเฟืองของแคมนะครับเดินทางผิดจังหวะนะฮะ วาล์วไปชนกับลูกนะฮะ มาเอาลังมา ส่วนทางนี้ก็ประกบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ
แบนกันนะที่สอง
หาซื้อใหม่เลยตูมน็อตตัวนั้นน่ะ
ขึ้นมาแล้วเอาต้นนั้นใส่ก่อน
ตานเอาถุงมาดีกว่าลังเนี่ยไว้ห่อของ
เอาอีกอย่าง
ฮะ เออค่อยซื้อใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกวัด
น็อตตัวนี้ใช่ไหม อ่ะค่อยซื้อใหม่เลย อ่ะ ทีนี้ก็เก็บไป อ่ะ เดี๋ยวยังไงผมจะนำเสนออีกรอบนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เหมือนกันนะฮะ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ ไม่รู้น้องๆเขาไปขี่ยังไงนะครับมันถึงอุบัติเหตุขนาดนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ไปหากินข้าวก่อนมั้ย
โยเฮ โยเฮ
หิวข้าวยัง
เข้าแล้ว ท้องร้องแล้ว
พย พยาธิร้องแล้ว
พี่อาจร้องแล้วถ้าไม่ถ้าไม่ได้กินเนี่ยพี่อาจโวยวายเลยเนี่ย